สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องปองปายครับผม มาเบิ่งปลาดุกครับปลาดุกไปใส่เบิดปลาดุกหายไปไหนหมด โอ้ย ผักอันผักตบก็เหลือหน่อยเดียวครับเมื่อวานเอาไปหน้าครับพี่น้องครับเมื่อวานตอนค่ำๆเอาไปหน้าครับแต่ว่าตอนนี้ปลาดุกไปใส่เบิด เอิ้นครับผมมาแล้วพี่น้องบัดนี้ ปลาดุกไปใส่เบิดนั่นก็คือไปเฮ็ดปลาแดดเดียวเบิดแล้วพี่น้อง นะครับ เป็ดปลาดุกแดดเดียวเบิดแล้วนะครับ เนี่ย ตะกี้ในจุบจับจุบจับอยู่ครับตอนนี้เอาฮื้อปลาตบออก นะครับนี่คือสิ สิลือออกเบิดบอแล้วกะ จังสิเอาปลาไม้มาลงนะครับเอาสุดไม้มาลงเอาซ้ำตัวในก้อยซ้ำหยังนะครับมาลงไม้นะครับเพราะว่าสุดนี้เบิดแล้ว นะครับ พอเริ่มเบิดแล้วครับผมพี่น้องครับเนี่ย ปกติสูดน้ำสิแตกสวดๆมากครับอันนี้ แล่นไปนี่อยู่พักเบิดนะครับ มันเหลือกะสิยั่งยั่งบ่หลายครับพี่น้องครับ ปลาดุกหายไปไหนหมดจันลอยก็งงเหมือนกัน เพราะว่า ตักไปเฮ็ดอันปลาแดดเดียวหมดแล้วว่าซั่นเพิ่นว่านะครับอืมเมื่อวานนี่ให้แม่ยานาง กับยายสมนะครับกับทีมงานเพิ่นเฮ็ดอัน ปลาดุกแดดเดียวนะครับเอาขึ้นไปสองรอบเมื่อวานนี่นะครับมื้อก่อนก็เอาไปขายอ้อมบ้านรอบนึงนะครับพี่น้อง เป็นตาได้ทุนได้ห้อมบ่พี่น้องเอ้ยนะครับเบิ่งน้ำกันพี่น้องนะครับ แต่ว่าปลาอยู่หน้ากะเมื่อวานนี่ก็เอาผักตบไปลง นะครับมื้อนี้ก็เลยมา อัปเดตคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนสิไปส่งของ อ่า ก่อนสิไปส่งไก่แดดเดียว นะครับพี่น้องแต่ว่าปลาดุกแดดเดียว บ่ทันได้มื้อแลงก่อนนะครับให้มันแห้งก่อนพี่น้องนะครับเพราะว่าตอนนี้บ่ทันแห้งปานใด นะครับเดี๋ยวมื้อแลงมันแห้งแล้วจานเราจะสิมาบรรจุ บรรจุใส่กล่องนะครับใส่กล่องปกติจัง ส่งให้พี่น้องนะครับสำหรับผู้สั่งมาอดใจรอก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิได้แน่นอนครับเดี๋ยวถามมันแห้งก่อนเด้อสำหรับปลาดุกแดดเดียว ส่วนไก่แดดเดียวเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวจานร้อยสิ เอาแพ็คใส่ถุงไว้แล้วครับเดี๋ยวสิพากันไปเบิ่งทั้งเงื่อนอยู่แต่ว่าตอนนี้มาเบิ่งว่าปลาดุกหายไปไหนก่อน หลายๆครับพี่น้องปกติลงมา ลงมาย่ามมื้อเช้านี่สิบึ้มบั่มบึ้มบั่มหรือว่าย่ามมื้อแลงเกลือก็สิบึ้มบั่มบึ้มบั่มมื้อนี้ก็ใจหายคือกันพี่น้องครับปลาดุก ปลาดุกหายไปไหนหมดนะครับ ใจหายคือกันพี่น้องนะครับแต่ว่า กะได้ตักไปหลายหม่องหลายแจ ตักไปหลายเฮือนหลายซ่านแล้วมันก็เลยเบาบางลงไปพี่น้องนะครับแต่ว่าก็เหลืออยู่ นะครับ ยังจุบจิบจุบจิบอยู่ครับปลาตัวน้อย นะครับ เอา กะสิฮื้อบ่ล่ะพี่น้องบัดนี้ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่กะสิฮื้อให้มันเบิดแล้วกะ สิล้างบ่อนะครับเปลี่ยนน้ำออกนะครับดูดน้ำออกล้างบ่อ นะครับโรยปูนขาวไว้จักข้าวหนึง แล้วก็จัง พักบ่อไว้จักข้าวจังเอาน้ำใส่จังเสียปลาดุกรุ่นใหม่มาลงนะครับพี่น้องครับนะเฮ็ดเป็นรุ่นๆไป แต่ว่ารอบหน้าสิลงจัก สามพัน ตัวนะครับรอบนี้ลง สองพัน รู้สึกว่ามันมันก็บ่หลายบ่หลายอ่าคือจังเฮาคิดไว้ นะครับงวดหน้าลง สามพัน พี่น้องนะครับสำหรับปลาอยู่นี่นะครับนะ ส่วนอยู่หน้าน่ะหลายแล้วพี่น้องครับทั้งปลาใหม่ทั้งตาออกลูก เทิงปลาปีกายนะครับหลายอยู่อยู่หน้านะครับแต่ว่าอยู่นี่ คือเขาเลี้ยงแบบอ่าจำกัดเวลา นะครับประมาณ สองสาม เดือนเท่ากับ เท่ากับจับมาจำหน่ายขายได้หรือว่าจับมากินมา อุปโภคบริโภคได้นะครับผมสำหรับปลาดุกอยู่นี่นะครับ เมื่อวานนี่ก็ขนผักตบ ออกเมื่อหน้าโอ้ยนะครับ แพ้เร็วครับผักตบนี่แพ้เร็วแต่ว่าเอาเมื่อหน้านี่ จานร้อยเอาไว้ปีกายพี่น้องนะครับปลาดุก กะหลายปลาตะเพียนกะหลายปลานิ่นกะหลายแต่ผักตบนี่บ่ทันได้แพ้ นะครับปลากินบัดครับปีกายนี่พี่น้องครับผมนะครับเอา ปลาดุกหายปลาดุกหายมานี่เบิดแล้ว ตกใจวัมวัมคือกันพี่น้องปกติลงมาเกลืออาหารมันสิสวดสวดอยู่ครับมื้อนี้ก็เลยบ่เห็นเอาเก็บเข่งเก็บหยังไว้ก่อน นะครับใครอยากได้ก็มาเอาแหหน่อยก็อยู่นี่ นะครับแหหน่อยก็ไว้ให้พร้อม นะครับใครอยากได้ก็มาตึกเอานะครับ พอได้ปิ้งได้ป่นได้เจียวพี่น้องบ้านเฮานะครับ ไปบาทนี่เดี๋ยวเกินไปเบิ่งของ ของเอ่อ ไก่แดดเดียว เสียไปส่งพี่น้องมื้อนี้นะครับเพิ่นสั่งมาหลายเจ้าอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเทิงเฮือนก่อน เอ้ยมาเยี่ยมชมบ้านหลังน้อยของจานร้อยพี่น้องเอ้ยนี่นะครับสีซีดเบิดแล้วครับเฮือนก็ดี ซีดเบิดแล้ว เฮือนก็สีซีดหมดแล้วนะครับ บ้านไส้สวดก็จังซี่ละพี่น้องเอ้ยนะครับ ฮะมาบันไดก็สูงสูง นี่ครับเฮือนก็สูงสูง บ่ต้องย่านโควิดพี่น้องครับเฮือนสูงอยู่ <laughs> นะครับอ่ะ นี่นะครับเมื่อคืนก็นั่งไล่สดอยู่นี่พี่น้องนะครับเทิงเด็กเทิงไล่สดพี่น้องกะ มันเด็กแล้วพี่น้องก็เลยบ่ค่อยได้เข้ามาเบิ่งมันไหนนะครับนี่ เตรียมไว้แล้วพี่น้องครับเตรียมเสียไปใส่รถ นะครับสำหรับไก่แดดเดียวก็สิมีแบบกล่อง นะครับ แบบกล่อง นี่นะครับโลโก้ แบบกล่อง กับกล่องละร้อย นะครับแบบถุงก็มีพี่น้องนะครับอาจารย์เราก็เฮ็ดแบบถุงน้ำถุงละห้าสิบ นะครับแบบถุงกับถุงละห้าสิบบาท แต่ว่าแบบถุงนี่ใส่สองถุงได้หลายกว่าใส่กล่องหนึ่งอยู่พี่น้อง นะครับ เฮ็ดไปแต่ละพี่น้องซาวหาเบิ้ง นะครับพอค้าไม่เพิ่นว่า เอออยากลองเฮ็ดเบิ้งนะครับสินค้าใหม่จานร้อยนะครับนั่นก็คือไก่แดดเดียวเฮาซื้อ เฮาซื้อไก่มาแล้วก็มาลอกหนัง สับกระดูกออกนะครับเอาแต่เนื้อไก่ล้วนๆเอาแต่เนื้อไก่ล้วนๆนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ้ง นะครับสำหรับไก่แดดเดียวบายจานร้อยนะครับ แล้วสิเปิดให้พี่น้องเบิ้งไก่ล้วนๆ โอ้มาแต่ใส่เนาะ กินแตนหน่อยเพราะยี่ต้น เออหมดมาแต่ใส่ นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวแกะให้เบิ้งครับ พี่น้องว่าไก่แดดเดียวลางคนว่าบ่บ่เคยกินครับหรือว่าซีนหลอดไก่ล่ะพี่น้องซีนหลอดไก่ เอามาแกะยากเท่าบาดนี้อ้าวแกะได้แล้วพี่น้องครับนี่ครับไก่แดดเดียว หรือว่าซีนหลอดไก่นั่นเองนะครับผมประมาณสองร้อยกรัมนะครับนี่ครับ ประมาณสองร้อยกรัมนะครับเนื้ออันเนื้อแห้ง ก็สิประมาณนี้นะครับแต่ว่าไก่แห้งนะมันมันสิเบาแห้งอยู่พี่น้องนะครับ เขาก็เลยเอานี่ละพอดีประมาณ นี่นะครับปิ้ง ปิ้ง ปิ้งอ่า ประมาณว่าปิ้ง ตอนเดียวอืม ปิ้งตอนเดียวกับข้าวปั้นใหญ่ๆเออจะเป็นเว้ายาก <coughs> ปิ้งตอนเดียวกับข้าวปั้นใหญ่ๆพี่น้องครับแต่สมัยเป็นเด็กหน่อยนะครับไปหาเตะตะกร้อไปหาเหรียญกีฬาน้ำมูนะครับได้ซีนหลอดไก่ตอนหนึ่งนะครับแล้วข้าวฮ้อนๆปั้นบักใหญ่นะครับยามมื้อแลงเลิกโรงเรียนมานะครับก่อนสิไปเอางัวเอาควายเข้าคอกไปเตะตะกร้อได้ซีนหลอดไก่ตอนเดียวเลยครับพี่น้องครับโอ้ยแม่แม่ใหญ่เราเฮ็ดนัวๆนะครับก็ปิ้งใส่ขี้ถ่านไฟเฮานี่ละ ปิ้งปิ้งปิ้งแล้วก็ แหนเลยบาดนี้นะครับพี่น้องข้าวปั้นใหญ่ๆบาดนี้ บวยบวยบวยไปนะครับฮอดสนามตะกร้อครับ ไปนั่งนับแต้มให้เขาซะก่อนนะครับก่อนสิได้เข้า <laughs> นั่งนับแต้มแล้วครับเพื่อสิได้เข้ากับผู้ใหญ่เขาเจ้าเข้าเบิดนะครับเต็มคือเขามานับอีกอยู่นั่นละ คำมากก็จังได้ไปไล่คุ้ยเขาคอกบาดนี้พี่น้องนะครับนี่คือชีวิตตะกี้ของจานร้อยนะครับพี่น้องก็เลยคิดพ้อ บรรยากาศเก่าๆนะครับซีนหลอดไก่ที่ยายเราเฮ็ดสู่กินสมัยตะกี้นะครับไก่ตะกี้ก็สิเป็นไก่แบบว่าไก่บ้านเฮาธรรมดานะครับแต่ว่าจานร้อยเอามาเฮ็ดนี่คือไก่เนื้อไก่เนื้อแบบแน่นๆนะครับ นี่นะครับ ซีนหลอดไก่ซีนแดงๆเลยพี่น้องนี่ซีนสีขาวก็มี นะครับแดงก็มีขาวก็มีนี่ครับขาวๆก็มีนะครับ เพราะว่าไก่ อู้ซีนหลอดว่ามันซีนหลอดงัวพี่น้องเลยนะครับนี่ นะครับผู้ลางคนก็จะเอาไปทอด แต่ว่าจานร้อยสิมักปิ้งนะครับเฮ็ดไม่หีบดีๆปิ้งกันใส่กับปิ้งใส่เล็กย่างก็ได้นะครับพี่น้องครับนะมีแบบกล่องแล้วก็แบบ ถุงนะพี่น้องเด้อนะครับสำหรับปลาดุกแดดเดียวเดี๋ยวสิบรรจุมือแรง นะครับตอนนี้บรรจุไก่เรียบร้อย นะครับนี่แบบถุงนะครับถุงละห้าสิบบาท แบบกล่อง กับกล่องละร้อยนะครับสั่งหากล่องส่งฟรีนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็หลายครับพี่น้องมื้อนี้ นี่นะครับ <coughs> คันสั่งหากล่องขึ้นก็สิส่งฟรีคือจังซี่ก็ ประมาณเจ็ดแปดกล่องนี่ก็สิได้ส่งฟรีครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสั่งมาเจ้าเดียวเจ็ดกล่องนะครับเพิ่นสิไปแบ่งกันหลายๆคนนะครับเพิ่นสั่งมาร่วมกันมาผู้ละสองกล่องผู้ละกล่องนะครับแต่เป็นบินเดียวนะครับเจ้าเดียวเจ็ดกล่องนี่ก็ค่าส่งเพิ่นก็ฟรีนะครับก็ได้เสียแต่ค่าไก่นะครับผมนะพี่น้องก็สั่งมาเบิ่งนะครับคันสำหรับท่านอยากซิมอยาก ทดลองทดสอบนะครับมันเก็บได้กินได้ดนนะครับพี่น้องครับนะครับ ตอนเดียวนี่ก็ข้าวเหนียวปั้นหนึงก็อิ่มนะครับ กล่องนึงก็กินไปเป็นอาทิตย์หมดแล้วลางคนก็กินยอมเนี่ยคือจังจัดร้อยนี่เส้นเดียวเท่านั้นพี่น้องตำบักทั่วขึ้น ตำหน่อไม้ส้มขึ้นหรือว่าสิ ตำบักหุ่งขึ้นนะครับเส้นเดียวเหียน จำเจียวโอ้ยสุดยอดนะครับพี่น้องครับนี่เจียวคาปลาร้าย่ายเปียก็ยั่งอยู่นะครับเจียวคาปลาร้าซับ เจียวแมงดาก็ยั่งอยู่นะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวสิส่งพร้อมกันละ กับอันไก่แดดเดียวนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็สั่งมาได้พี่น้องเด้อแต่มื้อนี้สิขออนุญาตไปส่งก่อนประมาณ สองสาม เจ้า นะครับ <coughs> สองสามเจ้าแต่ว่ากับบินหนึ่งก็สิมีอยู่เจ็ดกล่องก็มีนะครับก็สิมี เพิ่มเติมเข้ามาอีกเมื่อคืนนี่ก็เห็นเข้ามาแวบๆนะครับอ่า ทีมงาน ไล่สดเพิ่นก็เลยสิทักเข้ามาเมื่อคืนเพิ่นก็สั่งสองกล่องอีกนะครับอ่ะขอบพระคุณหลายๆนะครับแล้วก็น้องสาวหลาอยู่ อ่าอุบลนะครับก็สั่งมาอีกนะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับ ไก่แดดเดียวจานร้อยนะครับบายจานร้อยนะครับเนื้อไก่ล้วนๆนะครับสั่งห้ากล่องส่งฟรีนะครับสำหรับปลาดุกนะครับพี่น้องสั่งปลาดุกไว้นั่นมือเลี้ยงจานร้อยสี่ packing นะครับใส่กล่องแบบนี้ละนะครับมืออื่นยังสิได้ส่งเด้อสำหรับปลาดุกเด้อแต่มื้อนี้ขออนุญาตส่งไก่แดดเดียวก่อนนะครับจะได้ก็ทักทายมาพี่น้องนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับพี่น้องสั่งมาเลยนะครับเดี๋ยวจานร้อยส่งให้นะครับผมเนาะอ่าโอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ไปแล้วครับไปหาส่งของก่อนเด้อ